สวัสดีครับพบกับผมก้องงิงินะครับคลิปนี้ผมจะพามาเล่นอุ้ยเหี้ยเอ้ยผมจะพามาเล่นของเกรียนนะฮะเปิดคลิปมาก็โดนเปิดแม่งนั่งส่อง นั่งส่องแล้วน้อง อืมหน้าสั่นกันเป็นแถบหน้าสั่นกันเป็นแถบเอาดิเอาดิ <coughs> อะไรกันเนี่ยลูกโป่งลูกโป่งเยอะแยะไปหมดเลย เออ ไหน เอาไอ้น้องไอ้น้อง ก็ห้องนี้ก็จะค่อนข้างหนักกันหน่อยนะฮะ ก็คือเล่นกันได้ทุกอย่างนะครับทั้งซอมบี้ทั้งมาโคผมไม่เคยห้ามนะ เออหัวแตก เออเออ ไอ้สัตว์เอ้ยโดนป่าวะเมื่อกี้โดนธนูมันป่าวะ ไม่โดนถ้าโดนมันน่าจะตายแล้ว ให้ ให้ เอาดิเอาดิ อืมตอนนี้สู้กับแคนสลายนะแมนซองควง ดูกัน อี เออมีแต่ตัวตึงๆวะ โอ้โห เกิดอะไรตรงนี้อะพี่ <laughs> ระเบิดมันหัวเราะไม่สะใจต้องให้ผมหัวเราะซ้ำนะ ระเบิดหัวกะโหลกเวลาเคลี้ยงนะมันจะมีเสียงหัวเราะนะถ้าเคลี้ยงได้ ไม่ตายวะ เออไม่เหลือ ดอกแรกไม่ตาย นัดสองไม่เหลือนะ เออ เออยืนเหม่อยืนเหม่อ ยืนเหม่อเลยน้อง ผมชอบเล่นธนูนะฮะ เอ้ยตีลังกาเลย บึ้ม <laughs> ไม่รอดไม่รอดอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาเกิดตรงนี้อุ้ยอุ้ย พี เก้าสิบ ไม่เห็นคนเล่น พี เก้าสิบ นานแล้วนะ อืม เดี๋ยวนี้ก็ไป ที เจ็ดเจ็ด กันหมดแล้ว พี เก้าสิบ นี่ตกยุคไปแล้วนะครับ สังเกตดูมันไม่ค่อยเอามาขายเลยนะ พี เก้าสิบ อ่ะ โอ้ยถึกกับมึง ถึกกับมึง หลบเหรอน้อง ไปไหนวะ เออ เตรียมธนู บึ้ม ของแท้ ของแท้ไอ้น้อง น้องวิ่งมาพีชีพเหรอ เอ้ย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 กระเด็นกระเด็น เอายูซี่มายิงใครฮะ เอายูซี่มายิงใคร อืม triple kill อืม อืมอืม เตรียมระเบิด ให้ไม่ตายเว้ย
Double kill.
อืมเอาให้
Triple kill.
<laughs> จัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะ โอ้ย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  อืม สเต็ปเขาดี เออ เอา
Double kill.
ไอ้น้องอุ้ยอุ้ยลอกกูเจ็บเลย อืมคิดใส่จุก เอ้ยไส้แตกไส้แตก เอาดิเอาดิอุ้ยอุ้ย แม่งยิงกูให้เจ็บแล้วเอาคิดยิงเว้ยฉลาด ยังอยู่ปะเนี่ยธนูยังอยู่ปะเนี่ยอยู่แจ๋วดิมึง มีระเบิดสองลูกแล้ว อืมมา มาเดี๋ยวกูให้อีกลูกหนึ่ง เอาไหม เอากูให้อีกลูกหนึ่งเอา บึ้มไม่ตายเว้ย น่ะ อืมระห่ำมากนะ ระห่ำมาก
Double kill.
เรียบร้อย ไม่ชอบยิงหัวมันชอบยิงขา
Triple kill.
<laughs> เออ เอา เอามีดแหย่ดีกว่า อืม ไม่เหลือ เอ๊ะอีกคนไปไหนวะไม่ยอมเข้ามากัน แย่ดีครับแย่ดีครับแหม เอา เอื้อ ตัวฟรีครับตัวฟรีอืม โดน
Headshot.
ไปไหนแล้ว
Chain headshot.
ไปไหนแล้ว เอาบ้าไอ้น้อง น้องรู้จัก เอ็ม สี่ ในตำนานเปล่า
Protection.
นี่เอ็ม
Headshot.
สี่ ในตำนานเนี่ย เอ็ม สี่ พี่เอง มาเด้มาเด้โอ้ยใครยิงกูวะ โดนดิ เรียบร้อยเอ้า
Helmet protection.
ให้ เฮ้ยตัวปี
Headshot. Chain stopper.
ชิงสตอปเปอร์ <laughs> อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน เอาเอาเอาวืดวืด เอาโดนเว้ยได้ใครวะ เฮียซอมบี้แม่งแรงว่ะ เฮ้ย เอ้า กูเห็นเงียบๆ อยู่ๆ แม่งโผล่มาเลย เพื่อนเหรอ มึงยืนทำอะไรอ้วนไอ้อ้วน อ้วนมึงยืนทำอะไร อืม อืม <laughs> แย่ แย่ ทะลึ่งจัด เรื่องทะลึ่งขอให้บอกนะฮะ ให้ โอ้ย เอา เอาไปไงมาไง ตัวใหม่เหรอวะ <coughs> ไม่ใช่เลย ไม่ตายเว้ย โอ้ยโคตรถึกไอ้เหี้ย โดนทั้งระเบิดทั้งอะไรสารพัดแม่งไม่ตายเว้ย
Chain Killer.
หลอยหลอย หลอยหลอยไอ้สัตว์ นี่นี่ อืมอืมอืม อืม เอ้ากูยิงโดนใครวะ เอ้าแม่งก็มีธนูเว้ย ลายเดียวกันซะด้วย จึก จึกโอ้ยกูทิ่มมึงสามทีมึงไม่ตายอ่ะโคตรสุดอ่ะ
Helmet protection.
อะไรอะไร <laughs> เหี้ย ชุลมุนใช้จังหวะชุลมุน บึ้มหน้าสั่นไหมล่ะ อืมลอยเอาให้อืม ไปไหนแล้ว ไอสัตว์ใครเล่นไซก้าวะ โอ้โหแม่งกระโดดมามุ่งหน้าใส่ผมอย่างเดียวเลย ดูท่าโจทย์จะเยอะแล้วตอนนี้ คือมึงตายแล้วเกิดปุ๊บนี่มึงมุ่งหน้าใส่กูอย่างเดียวเลยนะ ลอยไปเนาะ
Double kill.
โอ้ยมาเกิดตรงนี้แก มามามึงขึ้นมา บึ้ม ของเกียนแหละน้อง โอ้ย อุตส่าห์เอา เอ็ม สี่ ยิงมัน อยู่ไหนอยู่ไหน เอ้ยหันมาเจอกูอีก ตายห่าเลย เออ เออเอาเดี๋ยวไอ้เหี้ยแม่งโคตรถึกเลย นั่นไงเรียบร้อยโดนลัด เพราะยังไงมันเจ็บแน่นอนนะมันโดนธนูต่อให้ไม่ตายก็เถอะ ยังไงเลือดแดงเลยนะครับ ตายกันหมดแล้ว
Chain killer. Protection.
เฮ้ยมาเด้
Chain headshot. Chain
แต่แต่เอาดิน้อง
Helmet protection.
<laughs> ทะลึ่งจัดทะลึ่งจัด <laughs> เฮ้ย เยี่ยลูกซองไล่ยิงไอ้สัส ไล่ยิงใครฮะฮะ มันไม่เห็นจริงเลย โหกระเด็นไปนู่นเลย ลอยเลย บึ้ม ไปน้อง กับพริบนานเหลือเกิน มามึงขึ้นมา ตายเปล่าวะเอาตายนี่หว่า นึกว่าไม่ตายเมื่อกี้ ลูกหมด ลูกหมด <laughs> แย่เลยแย่เลย <laughs> ลูกหมดต้องแย่นะครับ <coughs> โดนลัด เอาเอาแตก มาไงก่อน ฮะมาไงก่อนพี่แมน พี่แมนซองหมุน พี่แมนซองควงฮะ
Double kill. Helmet protection.
เขากระพริบอยู่ เอาดิ เอาดิ ลอยคู่ลอยคู่ ลอยอีกแล้ว ใครอยากกินระเบิดอีกเอ้า เอาเอาลอย ลอยดิมาใครอยากกินระเบิด มา ฉีงคิวเลอร์ <laughs> หย่อนไปเบาๆมันไม่อยู่ เอาไปอีกลูก ลอยเลยครับ ไม่ตายแต่หน้าสั่น เรียบร้อยตัวเดียวปิดฉาก เออปิดฉากเรียบร้อย
Red team win.
เก้าสิบคิว